ถุงบีบอัดเสื้อผ้าของใครมีประโยชน์เท่าของฉัน เห็นไหมว่าใช้เก็บผ้านวมหนาๆได้ กดเพื่อไล่อากาศ ปิดช่องซิปแบบนี้ สุดท้ายต้องปิดซิปอัด สามารถลดระดับเสียงลงได้ 40% ประหยัดพื้นที่ในตู้เสื้อผ้าได้จริงๆ เมื่อเปิดมันจะดีดตัวกลับภายในไม่กี่วินาที
คุณต้องไม่เคยเห็นถุงเก็บข้อมูลที่มีเทคโนโลยีใหม่นี้ ซึ่งสามารถเด้งกลับได้ภายในไม่กี่วินาทีหลังจากถูกบีบอัด ทุกคนใช้กระเป๋าใบเล็กใบนี้ ใหญ่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตได้ 7-8 ตัว ช่องเปิดขนาดใหญ่ 3 ด้าน จัดเก็บเสื้อผ้าผ้านวมไม่จำกัด สุดท้ายต้องแน่ใจว่าได้ปิดซิปบีบอัดแล้ว ปริมาตรถุงสามารถบีบอัดได้ 40% บีบแล้วจะเล็กลงภายในไม่กี่วินาที เก็บแนวตั้งประหยัดพื้นที่ในตู้